เป็นไงลูก หือ เคยไหมที่จะออกไปล้างจานนะฮะ หือ วันๆ หนูจะเอาแต่กินแล้วก็นอนแล้วก็ขี้ให้พ่อเช็ดแค่นั้นน่ะเหรอ ฮะ ไปล้างจานล้างขวดนมมั่งรู้เปล่า ขวดนมที่หนูกินเองอะน่ะ ฮะ หนูก็ต้องลุกไปล้างเองนะ รู้ไหม นมอะหนูก็ต้องชงเองนะ รู้เปล่า หือ จะให้พ่อทำให้ตลอดเลยเหรอ ไม่ได้นะลูก หนูโตแล้ว หนูอายุ 15 วันแล้วนะ หนูอะก็ต้องทำเองได้แล้วนะ รู้ไหม หือ แพมเพิร์สน่ะ หนูก็เปลี่ยนเองนี่ หนูขี้เยอะอะ วันหนึ่งอะ หนูขี้เยอะ หนูก็เปลี่ยนเองนี่ โอ้โห ให้พ่อเช็ดอะ พ่อก็เหนื่อยตายเลยอะสิ ฮะ เข้าใจไหมลูก หือ เข้าใจไหมครับ แพมเพิร์สเปลี่ยนเองนะ นมก็ไปชงกินเอง ลุกเดินไปชงกินเอง ขวดนมกินเสร็จแล้วก็เอาไปล้างเอง แล้วก็มาอบแห้งเองนะ